สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังชาวราศีตุลทุกท่าน ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุหงาฮีลใจมีเรื่องดีๆมาบอกเล่าให้ฟังแบบเป็นกันเองนะคะ มาดูกันว่า ดวงของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้พลังงานโดยรวมของท่านชาวราศีตุลนับว่าน่าอัศจรรย์ใจเลยค่ะ ความร่วมมือ ความยุติธรรม และแรงบันดาลใจใหม่ๆกำลังเดินเข้ามาหา เหมาะมากกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ทางศิลปะ หรือการแก้ไขปัญหาที่ค้างใจแบบมีสติ ไม่สุดโต่งค่ะ สำหรับใครที่กำลังหางาน ตกงาน หรือเจอเรื่องผิดหวัง วันนี้เป็นโอกาสของคุณค่ะ กล้าก้าวออกไป ลองสมัคร ลองสัมภาษณ์ แล้วคุณจะพบว่าความเปลี่ยนแปลงดีๆกำลังรออยู่ ด้านคนทำงานประจำวันนี้ งานที่คุณรับผิดชอบ มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้แสดงความสามารถ หรือแม้กระทั่งทำงานกับต่างชาติด้วยนะคะ แต่ต้องระวังความขัดแย้งในครอบครัวเล็กๆ น้อยๆ ไว้ด้วยค่ะ สำหรับเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ วันนี้ท่านจะมีแรงขับเคลื่อนด้านการเงินที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ธุรกิจอสังหา การก่อสร้าง หรือไอเดียใหม่ๆที่คิดไว้ มีโอกาสจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ แต่ระวังการลงทุนที่ยังไม่ชัวร์นะคะ ถ้าท่านรู้สึกว่าปัญหายังหนักหนาและไม่เห็นทางออก ขอให้เชื่อมั่นนะคะ ว่าวันนี้คือจุดเริ่มต้นของแสงสว่าง ใช้สติ เดินสายกลาง แล้วสิ่งดีๆจะค่อยๆเข้ามา การเงินวันนี้นับว่าเริ่มขยับขึ้นค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับบ้านและอสังหาริมทรัพย์ แต่ต้องเตือนเรื่องรายจ่ายไม่จำเป็น และอย่าใจร้อนเรื่องการลงทุนเด็ดขาดนะคะ รักความรักชาวราศีตุลวันนี้ชื่นใจเป็นพิเศษค่ะ คู่รักจะเข้าใจกันดี คนโสดมีเกณฑ์พบคนพิเศษผ่านโลกออนไลน์ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่า มีความน่าเชื่อถือค่ะ แต่อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเองให้มั่นคงนะคะ เพราะอาจมีเรื่องรักซ้อน หรือความภาคภูมิใจมาบั่นทอนความสัมพันธ์ได้ สุขภาพ ต้องระวังเรื่องความเครียด นอนไม่หลับ หรืออาการสะสมจากความวิตกกังวล ลองออกกำลังกายเบาๆ พักผ่อนให้เพียงพอ และระวังค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพช่วงนี้ด้วยนะคะ สรุปแล้ว วันนี้ ชาวราศีตุลถือว่ามีพลังงานดีรอบด้านเลยค่ะ แค่ท่านใช้สติ คิดบวก และวางแผนชีวิตให้รอบคอบ รับรองว่าจะพบเจอแต่เรื่องดีๆ แน่นอนค่ะ ถ้าอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด บุหงาฮีลใจ ยินดีดูดวงส่วนตัวทางไลน์โทรคุย สี่สิบห้า นาที เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ บอกวันเดือนปีเกิด แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ รักษาใจให้สดใส แล้วดวงจะสดใสตามนะคะ สวัสดีค่ะ